สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน เจอเจอกันกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้า สามศูนย์ จี ซี Next Gen ครับ กับงาน Clearing ต่อยูคาครับไหลทาง นี่จวดจ้านเลยครับ <coughs> จารต๋อง อืม นี่ไปแล้ว นี่ โอ้ คล่องตัวมากครับ คล่องตัวมาก ดูการสเต็ปการ ทำงานของจารต๋องครับ นี่ ใช้โหมดอะไรเนาะ ตัวเดินแรงครับใส่กระต่ายเลยครับ เดินดังปับปับเลยเออ นี่ นี่ เจ้าแมวยักษ์ เจ้าเกเดอร์ร้อยสี่สิบเฮดผมก็เชื้อเพลิงหมดครับ ดับ ดับกลางอากาศครับโอ้ โอ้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  โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้สายโหดครับจารต๋องสายโหด โอ้ นี่ เดินเป็นรถถังเลยครับ ปั๊บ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  ไปต่อแล้วครับจารต๋อง นี่ ผมก็ดับกลางอากาศเลยครับโอ้ เชื้อเพลิงหมด ไม่ได้เติมตั้งสามวันครับ นี่ จวดจาดเฮ้ เออ อืม กับงาน clearing ตอยูคาครับ วัชพืชตอยูคา สองข้างทาง ฝั่งนู้นก็มีเจ้า มาร์คซิกซูเปอร์อยู่ครับ มาร์คซิกซูเปอร์ก็ clearing อยู่นู้นหนึ่งคัน วาย เอ็น สิบ หน้างานเราก็ประมาณนี้ครับเพิ่งเริ่มงานได้สองวัน ก็ถือว่าคืบหน้า ไปเยอะอยู่ครับ ทำงานหน้าฝนครับต้องไวต้องจวด นี่ครับดูจารต๋องทำงาน ปั๊บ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 เออ รถไมคโครหรือรถถังนี่ นี่ นี่ ก็ขออภัยชาวไร่ชาวนาครับ ก็โดนข้าวนิดๆหน่อยๆก็ ขออภัยเลยครับ แต่ชาวไร่ชาวนาก็อยากได้ถนนสัญจรสะดวกครับลาดยางเข้าไร่นา ตรงนี้เขตอำเภอขวาวศรีนครินทร์สุรินทร์ครับ ขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ ตัวเดินเขาแรงจริง เป็นสเต็ปการขับของส่วนบุคคลครับ บางคนก็ เดินเต่าบางคนก็เดินกระต่าย ก็แล้วแต่จะ ใช้โหมดอะไรก็แล้วแต่ <laughs> คนขับเราก็ไม่เหมือนกันครับ นี่เดี๋ยวไปดูจารพลครับมาร์คซิกซูเปอร์คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปเราจะไปดูมาร์คซิกครับสวัสดีครับ